上。 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่พาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ลุงบอกว่าอากาศร้อนนะวันนี้แต่ลุงลืมดูว่าลมพัดลมพัดลมพัดหนาว oh. ลมพัดเ <Sorry. S 1> <laughs> ย็นอากาศแบบประมาณ22องศาแต่ว่ามีลมพัดก็เย็นนิดหน่อยพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่วันนี้วันศุกรนะ์ที่11ที่สวีเดน เขาบอกว่าเราจะต้องเดินไปที่ทงที่เขาปักไว้นะแล้วก็เก็บหลังจากทงก็ได,ด้ปะดด่ะเราเราแอบเก็บก่อนธงไป่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันมีเยอะแค่ไหนว้ายแดงเต็มพื้นเลยหลายคนเขาเก็บแล้วเขาแบบโยลงมาข้างทางอ่ะจะให้ดู ประมาณนี้ประมาณนี้ตายแล้วเวลาเขาเก็บรูปที่เสียๆโยนลงมาตรงกลางเงี้ยเต็มเลยทุกคน okay, <love> เดี๋ยวเราเดินไปที่ธง <Yeah. S 1> คนันนี้คือธงเราเราก็จะเก็บหลังจากธงนี้ไปนะ <Yeah. S 1> ดูสิจะมีเยอะไหมว้า yeah. wow. よろい。<Wow. S 1> ลิฟต์อุบลิฟต์กัิมแล้วกลิฟต์บลิสต์บุบอะนี่ทุกคนเห็นไหมนี่คือสตรอเบอรี่ที่สวนสวีเดนนะคะที่เรามาเก็บเองเนาะว้าวสวยมากเนาะนี่ทุกคนแต่ว่าเห็นไหมลูกเน่าเยอะเลยอะ ลูกเน่าเยอะเลยดูดูทุกคนถ้าโทรมสอดมันหนอ่งด้ยวที่กมาพอแล้ก็ไม่สมทำนส่วน Men man tar till vänster och höger? På den här, då, Om ni har den här. Den här Bara den? Ja. Ja. En står på den här fyr. sidan en står där. Ja, men då var jag på rätt sida. Ja, det var ju inspektion, eller hur? Ja, Bra. Ni heter Kondo. Wow, vad mycket! Wow, vad mycket! Jag tror att de vattnade. Det har, mm. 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 har regnat skapligt nu sista tiden. Ja, ja som lite sol nu, så då blir det jättebra. Det är väl sol de har saknat. Ja, precis. ว้าวว้าวว้าวคือแบบว่าคิดว่าเก็บแค่แบบสองสามก,ออก็เต็มกล่องแล้วอะ <c oughs> มัดกะลุงแบบว่าเอาแค่กล่องเล็ก1ลิตรนะเก็บ1นึ่ลิตรเท่านั้นก็สองคนก็2ลิตรเนาะ Också, det är en bra fråga, du tittar ju lite för tidigt. Ja, men alltså, de här kostade en Ja. Och en slog Och Sen var det kostar lite, du vet jag inte. Jag såg på ICA, de sålde igår, då tog de 65 från Västerby. Från här. Från här. 65 tror jag. Ja kronor. undrar om det var lite liter i เสียดายว่าเขาเนี่ยอยู่กับพื้นแล้วเขาเน่าแล้วก็เก็บทิ้งให้เขาหน่อยนะอันนี้ก็คือแบบสุกเกินก็เหมือนปัญจาช้ำๆเหมือนจะเน่าๆนะคือแบบแค่นั่งอยู่กับจุดเดียวนี่คือแบบเต็มกล่องแน่ๆเลย Det är Ja, ja, kan mm. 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 det kan vara det. Men det var inte syra heller. Nej. de är ju olika sorter. De är syra, vitlök, och sådant. Ja. De så har gjort så att det ska bli längre säsonger. De kan tvätta syre och framtid. Det här är någon mycket mellansort, kanske. Kanterna ser ju jättefriska och fina ut. Ja, De är stora och fina gubbar. Ja, Ta, ta lite kortare tid än att plockar en liter blåbär. Mm. <här> <här> Jaha, <jo. här> ไนจะแตกยังไงอะว้าวว้วชทุ่ม่มอมยอยอยมอยมาอเมยโอมาอยามาอ่ามาอยโามาออยอยยย Ja, ja, ja. Ja, Har du plockat före flackan? Ja men det gör väl ingenting? Nej. <laughs> det var en hel hoper här. Får jag se. Oj. Får jag se, många ligger på marken och blir dåliga. Lugn. De är inte så jättegoda tycker jag. De smakar inte så sött man ne? Nej. Vet tror de får mycket vatten? Och sen har de nog saknat sol tror jag också. Precis. Det är först nu då. För mycket vatten och för lite sol. De ska smaka inte så sött. Får jag flagga? ska jag ha ner den här. Kan ni se här ที่ลูกเขาแบบฉ่ำเกินอ่ะแล้วเขาแบบมีความเน่าแล้วก็เก็บทิ้งฮึบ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 เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองชิมลูกนี้ดูนะลูกใหญ่ ลิงฟงร์ม hmm. mm ันสมอก่ะ hmm. อ mm ืล hmm. ูกนี้ก็เสียทุกคนเน่า มากคือเร,เราเดินแค่แบบแค่เมตรเดียวจากธงแค่นี้ก็เก็บแค่นี้ก็เก็บเต็มกล่องแล้วลุงเราไม่ต้องเดินไกลเลยเด็กเยอะมาก เด็กเยอะมากทุกคนช่วงนี้ปิดเทอมนะอันนี้ลูกนี้เสียแล้วนี่ลูกนี้ช่ำลูกนี้ก็เสียว,ว้าว กร e นไม่ส์ not fully โอ้บัวเอ็นเมทฟรอนฟลักก้ามึงทีมาชอบเก็บลูกที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแดงจัดนะเพราะลูกที่แดงจัดนี่เขาก็จะจะช้ำเร็วไง ลูกที่แบบออกสีส้มๆเนี่ยค่ะมันจะเปรียวจิ้มพริกเกลืออร่อยลูกเล็กลองเก็บลูกเล็กดูลองชิมลูกเล็กดูอืม 多。

Kanske ska ge oss. Ja, det är betydligt mindre kö nu. แค่แบบเมตรเดียวจริงๆนะเมตรเดียวจากจากจากธงเราได้สองกล่องเก็บได้สองกล่องแต่ว่ามันไม่ค่อยหวานอะ่ะทุกคนเขาเหมือนเขาเพิ่งได้น้ำไปแล้วแดดมันยังไม่ค่อยจัดมันก็เลยไม่ค่อยหวานนะ หลายคนเขาไปทําแยมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาเอาถังมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัากับลุงไม่ค่อยกินแยมนะไม่ค่อยกินแยมสตรอเบอรี่ก็เลยไม่ไ,ได้ทำแค่แบบกินแค่ลุงรีบเดิอ <laughs> นอย่างเลยกลัวกลัวเขาจะแซงคิว <laughs> อยู่ถังมาเลยอ่ะงคสตาย เร <mile inside. S 2> ียบร้อยแล้วเราจ่ายกันมา64โคนนะคะ2ลิตรเกือบเกือบ2ลิตรนะเอเดนี่สตัวรลิตรอ๋อได้ทวร์ลิตรเอชชีก็มาเซลอ่ะหนึ่กิโลหกิโล64โคนก็2คนกินกันพอได้กินนะพอได้ชิม พอได้ชิมก like so ันไปตามฤดูการนะจ๊ะแบบมีบางคนเอาไอเนี้ยค่ะเอาถังถักมาจ่ายไปเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดร้อยโครนอย่่งเงี้ยเออบบงคนบางคนที่เขาทําแยมทําอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะซื้อไปเยอะแล้วก็คิดแล้วเขาคิดว่ามันถูกถูกนะเวลาที่มาเก็บเองแล้วก็เอาไปทําแยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถูกกว่าการที่เขาจะไปซื้อ คันดูฟิลมมาใหมาสนนกกนันกลับบ้านกลับบ้านลุงลุงเป็นต่กล้องคันใช้ดูคอมมายินและไดกลิ่นงนดูมอสเทและไดฟิล์มมาฟรุร้งกนวรนเยอะเรนคลิปรอคลิป วันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคนนะคะพาทุกคนมาเก็บสตอรอเบอรี่แค่นี้แหละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมีสตอรอเบอรี่ปิดฟันหรืออ่ะ